อู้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 เดี๋ยวรอเขาเหาะตามมานะ โอ้ยเฮ้ยไม่มี item ไม่มี skill หนีช่างมันไม่เป็นไรโอ้ลูกใช้ตีแล้ว1 2 3 4 5ไม่ได้ตึงตั้งแต่กำเนิดแต่พ่อสอนให้เปิดแต่เด็กหยอกนะพ่อผมไม่ได้บอกนะ โอเคครับก็ต้องขอกราบสวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับวันนี้อยู่ผมนายตัวประกอบกับเกม onmyoji arena กันอีกเช่นเคยแล้วนะครับผมแล้ววันนี้ผมจะมาสอนเล่นสำหรับในตัวของ oitsuki นะครับ oitsuki นะครับก็เป็นชิกิมีประเภท mage นะครับผมตำแหน่งที่เอาไปจะเป็นในส่วนของ mid lane นะครับแต่ก็จะมีบางเกมนะครับที่ผมเห็นเอาไปยืนเลน top นะครับผมมันก็เป็นหนึ่งตัวที่สามารถกดเลนได้ดีเลยนะความยากของตัวนี้ครับอยู่ที่3ลูกไฟนะครับและก็ไม่ต้องแปลกใจกับกราฟิกข้างหลังนะครับผมคิดว่าหลายคนก็น่าจะรู้แล้วนะฮะเพราะว่าณตอนนี้เกม Onmyoji เขาได้อัปเดตโตใหม่นะครับผมก็เป็นในส่วนของกิจกรรมแสงมายาเปล่งประกายส่องแสงสู่อดีตนะครับก็เป็นหนึ่งกิจกรรมนะครับที่แจกของหนักมากๆเลยนะครับผมในส่วนของกิจกรรมก็จะมีพวกอะไรให้ทำแบบเยอะแยะเลยนะก็ถ้าใครที่ยังเล่นอยู่สามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมได้นะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของชิกิมิตัวใหม่มาด้วยนะครับผมเป็นในส่วนของชิกิกามิน่าจะชื่อว่าหลันหลันนะอ่านว่าหลันหลันแล้วกันนะ ก็เป็นเต้าฟองสบู่นะครับผมรู้สึก skill นี่ค่อนข้างที่จะปวดมากๆเลยนะ ก็หลังจากที่ผมสอน oitsuki ไปแล้วครับเดี๋ยวผมจะมาสอนตัวนี้ให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะครับผมก็รอกันหน่อยนะโอเคต่อไปเราจะเข้าไปสู่ในช่วงของการอธิบาย skill ของตัว oitsuki กันเลยนะครับไปมาโอเคครับเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่จุดเด่นของตัวละครมันอย่างเช่นเคยกันเลยนะครับผมจุดเด่นนะครับผมจันกระจ่างเมื่อเราทำการใช้ skill หรือการโจมตีปกติโดยศัตรูจะทำการเก็บ stack ที่เรียกว่าพลังจันทรานะครับผมและเมื่อ stack พลังจันทราครบ100แล้วนะครับผมและตัวของเราทำการใช้ skill ครั้งถัดไปจะทำการฟื้นฟู HP ให้กับตัวเองนะครับผมเป็นระยะเวลาทั้งหมด3วินาที จะมีฮิวเด้งนิดๆหน่อยๆมาให้เราอยู่นะครับ skill ที่1นะครับผมเชิญจันทร์เมื่อเรากดใช้แล้วนะครับผมจะทำการเรียกพระจันทร์น้อยออกมารอบตัวเองนะครับผม พระจันทร์น้อยเรียกซะน่ารักเลยพระจันทร์น้อยนะครับผมจะทำการโจมตีใส่เป้าหมายรอบตัวเองอัตโนมัติทันทีเลยนะครับถ้ามันอยู่ในรัศมีนะแล้วก็จะเป็นในส่วนของความเสียหายเวทแต่ถ้าหากพระจันทร์น้อยนะครับโจมตีใส่เป้าหมายเดิมความเสียหายของพระจันทร์น้อยอันถัดไปจะลดลงเหลือ 50% นะครับผมก็คือหายไปครึ่งนึงเลยนะครับผม damage skill ที่2นะครับผมจันเซี่ยวเมื่อเราทำการใช้นะครับผมจะทำการปล่อยจันเซี่ยวออกไปในรูปแบบของทรงพัดนะครับผม เป็นความเสียหายเวทนะครับและเมื่อจันเซี่ยวโดนศัตรูก็จะมีวิญญาณกระต่ายน้อยปรากฏตัวอยู่ในบริเวณที่เราทำการใช้ skill ด้วยนะครับมันจะเป็นคล้ายๆออร่าวิญญาณสีฟ้าๆนะเนี่ยมันจะเป็นประมาณนี้ก็คือวิญญาณกระต่ายน้อยแล้วเมื่อตัวของเรานะครับทำการเข้าไปเก็บจะทำการเชื่อมโยงกับศัตรูอัตโนมัติทันทีเลยนะครับและศัตรูที่โดนเชื่อมอยู่นะครับผมจะโดน slow เพิ่มเติมอีก 30% นาน 0.5 วินาทีและตัวของ oitsuki นะครับจะได้รับโล่เพิ่มเติมอีกนานทั้งหมด2วินาทีในส่วนของการเชื่อมตรงนี้นะครับสามารถเชื่อมหลายตัวได้นะแต่ผม test สัก3เป้าแล้วกัน ปึ๊บเห็นไหมมันมาเป็น 3 สายเลย ซึ่งในส่วนของนี้ถ้าเราใช้โดน 5 ตัวก็จะทำการเชื่อมทั้งหมด 5 ตัวเลยนะครับ แล้วก็ในส่วนของสกิลนี้ถ้าเราทำการใช้กับ creep นะครับผม สกิลนี้จะสร้างความเสียหายเพิ่มเติมนะครับผมเป็น 1.4 เท่าเลยนะ และถ้าศัตรูที่โดนเชื่อมอยู่ไม่สามารถออกจากระยะการเชื่อมในระยะเวลาที่สกิลกำหนดได้นะครับผมศัตรูนะครับจะโดนเอฟเฟกต์ใบ้เพิ่มเติมอีก 1.2 วินาที แล้วก็จะโดน slow เพิ่มเติมอีก 80%นาน 1.2 วิเหมือนกันนะครับผม ในส่วนของเอฟเฟกต์ใบ้นะครับจะคิดแยกต่อเป้าหมายกันนะครับผม โดยจะมีระยะเวลาต่อเป้าหมายอยู่ที่ 8 วินาทีนะครับ สกิลที่ 3 นะครับผมตลอดเดือน เมื่อเรากดใช้แล้วนะครับผมจะทำการพุ่งไปยังข้างหน้า และจะทำให้การโจมตีครั้งถัดไปนะครับผมสร้างความเสียหายแรงขึ้น แล้วก็จะสร้างเอฟเฟกต์ slow เพิ่มเติมใส่เป้าหมายอีก 35%นาน 2 วินาที Ultimate Skill นะครับผมแสงเจิดจรัสเมื่อเรากดใช้แล้วนะครับผมจะทำการกระโดดขึ้นลอยไปบนท้องฟ้า แล้วก็จะเคลื่อนที่เร็วเพิ่มขึ้นอีก 20%นะครับผมนาน 2.13 วินาที ในระหว่างที่เราลอยฟ้าอยู่นะครับตัวของเราจะไม่ถูกโจมตีนะครับแล้วก็หลังจากที่เราลอยขึ้นไปบนฟ้าแล้วครับผมนับถอยหลังอีก 2 วินาที ตัวของเรานะครับจะทำการลงสู่พื้นสร้างความเสียหายเวทโดยรอบนะครับโอเคครับก็จะมีประมาณนี้สำหรับข้อมูลสกิลของตัว oitsuki หน้าที่ของ oitsuki นะครับก็ไม่ต่างจาก mage ทั่วๆไปเลยนะตัวมันสกิลโซนค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับผมแต่ก็มีแอบ delay ในส่วนของแอนิเมชันนิดหน่อยนะในส่วนของตัวนี้มันเลยจะเป็นในส่วนของ mage ประเภท burst ฆ่าเป็นตัวตัวเลยซะมากกว่านะครับผมเพราะในส่วนของสกิลต่างๆของ oitsuki เนี่ยถ้าเราทำเต็ม combo เนี่ยตัวบางๆของอีกฝ่ายสามารถหายได้เลยนะครับผมตัวมันแบบแรงมากๆเลยนะครับ combo ของ oitsuki นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมอย่างแรกเลยครับทำการกดสกิล1ไว้ที่ตัวเองก่อนนะครับผมจากนั้นให้หันสกิล2ไปยังทิศทางที่กำหนด แล้วเราทำการปล่อยสกิล2พร้อมกับกดสกิล3ทันที อันนี้ผมพูดคร่าวๆก่อนนะ ในส่วนของการทำจริงก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมกดสกิล1หันสกิล2ไปยังทิศทางกำหนดกดสกิล3ก็คือปล่อยสกิล2ปุ๊บกดสกิล3ทันทีเลยครับผมเพื่อเป็นการย่นระยะเข้าหาศัตรูแล้วก็จะทำการปาดศัตรูในระยะที่แบบเรากะพอดีเลยนะในส่วนของนี้ก็ต้องกะดีๆหน่อยนะครับผมค่อนข้างที่จะใช้ความชำนาญประมาณนึงเลยนะแล้วก็ถ้าคิดว่าศัตรูมันไม่ตายนะครับผมก็สามารถต่อได้ Ultimate Skill ได้เลยนะครับแต่ในส่วนของ Ultimate ไม่จำเป็นต้องแบบเข้าไปหาศัตรูแบบระยะประชิดขนาดนี้นะในส่วนของตรงนี้เราสามารถใช้แค่ขอบขอบวงนอกได้นะครับผมเพื่อเป็นการรักษาระยะให้กับตัวเราเองด้วยนะครับก็ถ้าเป็นในส่วนของ combo เต็มตัวก็จะเป็นประมาณนี้นะครับกดสกิล1หันสกิล2พุ่งไปกด ulti ปุ๊บแล้วก็เล็งแค่ขอบ ปึ้มพอลงมาปุ๊บแล้วก็ใช้ระยะการโจมตีแล้วก็ระยะสกิลของเราให้เป็นประโยชน์เพื่อทำ damage ให้ได้มากที่สุดแล้วก็เพื่อความปลอดภัยของตัวเราด้วยนะอ๋อแล้วก็ที่สำคัญอย่าลืมตีปกติ1ทีนะครับ <laughs> ไอเทมของ oitsuki นะครับผมก็จะเป็นในส่วนของไอเทมจำพวกของเวททั่วๆไปเลยนะที่หลักๆเหมือนเดิมนะครับผมคาถาม่วง แต่ในส่วนของ oitsuki สามารถออกดาบสีฟ้าเล่มนี้มาช่วยได้นะครับเพราะในส่วนของหลังจากที่เราสไลด์ไปแล้ว เราก็จะได้ตีแรงขึ้นด้วยนะครับผมถ้าเรามีดาบเล่มนี้นะที่เหลือก็เป็นในส่วนของไอเทมตามสถานการณ์เลยครับผมถ้าฝ่ายถึกมากก็ออกเจาะเวทถ้าฝ่ายแบบฟื้นฟูเลือดเยอะๆเนี่ยก็ออกตัดเลือดได้นะครับผมมันจะได้ช่วยเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนร่วมทีมได้นะโอเคครับก็จะมีประมาณนี้นั่นในส่วนของตัว oitsuki ต่อไปจะเป็นช่วงของ gameplay ของตัว oitsuki แล้วนะครับจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปรับชมมาพร้อมกันเลยนะครับผม let's go เกมนี้ไม่ต้องแปลกใจนะครับผมมี mage อยู่ 2 ตัว ผมเลือกก่อนเขานะ แต่เขามาเลือกที่หลัง แล้วทำไมไม่ตีล่ะลูก ก็ปล่อยเข้าไปนะ เดี๋ยวเราไปเลนบนก็ได้ พอดีเรามันตัวตึงเลน top ตั้งแต่เกิด <laughs> หยอกหยอกหยอกน่าจะชนเลนไปกับคาราสุนะ สวัสดีพี่บาว
เป็นก่อนได้เปรียบไว้ไอ้พวกทุเรศ
โอ้โหเกือบตุยป่าเข้ามาไหมเนี่ย ไม่มีแฟดนะ ชิวๆไป
แค่นี้มันไม่จบหรอกเว้ยเปิดรอบสองได้เปรียบ
เอ้าโห skill ไม่โดน จบแล้ว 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 เขาก็ skill ไม่โดนนะ จบแล้ว แต่เขาเสียแฟดแล้วนะ ไม่เป็นไร ป่าเขาเป็น โอ้โห อิซึมาเดะซะด้วย โอเค อยู่กลาง ช่างเขา โอ้โห คิดว่าจะเดินถอย คิดว่าจะเดินถอย รู้สึกเหมือนเจอไม่ค่อยตึงเลยว่ะเลนบน ขอตึงๆหน่อยครับทุกคน เสียดายอ่ะ ไม่ได้ไปยืนกลาง จะได้ไปชนกับโอซึกิฝั่งเขาซะหน่อย เฮ้ย mage ไม่ gank เลยว้าวโห แย่งเลนทั้งทีไม่ gank เลยเราอ่ะ โอ้โห ยังโดนอยู่ ยังโดนอยู่ ฮึบ ฮึบ โอ้โห เวล3เวล4แบบต่อเนื่อง เวล3เวล4แบบต่อเนื่อง แล้วเขาคิดยังไงถึงบวกเนี่ย ชินเน่ เดี๋ยว อะไรอ่ะ เล่นอะไร ตื่นยังลูกตื่นยัง แต่เมื่อกี้เขาเวล3เวล4แบบต่อเนื่องเลยอะแต่เมื่อกี้เรา skill อะไรอะโอ้ จบแล้ว นี่เหลือเลน top ตึงตั้งแต่เกิดเล่นอะไรอะ เฮ้ย combo พลาดอีกแล้วเมื่อกี้ สติลูกสติ โอเค อิซึมาเดะเขาตายนะ เดี๋ยวเราจิ้มเลนบนสักหน่อยแล้วกัน skill 2นี่ใช้กับ creep นี่แรงมากเลยนะ โอ้ mage ไม่ gank เลยอ่ะ โอ้ จบแล้ว
何がお望みなの？
ไม่มี skill นี้เบาๆนะ เลนบนนี่มันเหงาจังเลย โอเคทีมเราเล่นอะไรกันนะ เฮ้ยลูกพี่ผมอุตส่าห์เล่นเลนบนอย่างเมามันคุณจะแจกกันอย่างนี้กันไม่ได้นะ มามี FC ชวนเล่นได้แหละแกโทษทีตอนนี้ทีมต้องการผมอยู่ เขาโดดไปแล้วนะพอเขาจะต่อเขาได้อยู่ Combo แบบตึงๆแต่ไม่โดน โอ้โอ้ ทำไมเรากะ skill ไก่จังเขาเปิด ulti แล้วนะเราอย่าไปสู้เขาดีกว่า เขาเปิด ulti แล้วนะเราอย่าไปสู้เขาดีกว่า โอ้อะไรอ่ะอย่าให้มีรอบที่สอง
ครั้งที่สี่เนี่ยไม่ควร
ฮาราชิลูกเออผมว่าผมคงน่าจะนอนน้อยเกินไปเมื่อกี้มันเป็นอยู่ในพุ่มเลยอ่ะผมผ่าหัวเขาไม่ได้อ่ะ จบแล้วขนาดเจอไม่ตึงนะเนี่ยเราประมาทเราติดประมาทอ่ะ ค่อยๆเล่นไปนะค่อยๆเล่นไปเราจะไปแบบใส่แบบสุดๆอย่างนั้นไม่ได้ ต้องมีชั้นเชิงหน่อยโอ้โหชอบเล่นเลน top สักที มีเชิงหน่อยลูก เอรู้สึกเหมือน item ที่เราจะออกมันแปลกๆปะวะไม่หรอกคิดไปเอง พี่แรงกว่าน้องงามงามอะของแบบเนี้ย พี่โอสกิโนหนึ่งแห่งประเทศไทย อ้ว เราลงที่หลังนะ โอเคเขามี ulti อยู่อย่าไปเล่นเขาเยอะรอ skill เรามาก็ได้ไม่ต้องรีบ step พี่มีเยอะหนู โอเคเดี๋ยวอีซึมาเดะเข้ามาโอเคอยู่กลางไม่เป็นไร คิดจะฆ่าข้าทั้งทีนะต้องเร็วกว่านี้นะฆ่าช้ำๆคนเดียว7ตัวทีมเอาหน่อยทีมเมื่อกี้โอสกิฝั่งเขาเหมือนจะไม่ค่อยเป็นงานเท่าไหร่นะสงสัยต้องไปดูช่องนายตัวประกอบซะแล้วแหมขายของเก่งจริงโอ้ อู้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 เดี๋ยวรอเขาเหาะตามมานะ
神の力を見るがいい。
โอ้ยเฮ้ยไม่มี item ไม่มี skill หนีช่างมันไม่เป็นไรเรารอดอยู่ตัวใหม่มาเนี่ยอยากเล่นกันจัง กาลาชีลูกตัวเก่าแล้วลูกเล่นยังไม่เป็นเหรออิเซมาเดะ ulti เขาเท่าไหร่วะ
Surprise, motherfucker.
อือหือ โอ้โจทย์เก่ามา เขามี ulti นะถึงเขากล้าเล่นขนาดนี้ ไปแล้วจ้ารออะไรล่ะของแค่นี้ฟิวสวยครับ oitsuki เข้ามานะนี่ผมจงใจปล่อยเขาตายเขาบังอาจมาแย่งเลนหยอกนะหยอกแย่งเลนเป็นสิ่งที่ไม่ดีนะหนูหนูกิลูกปิดไข่โอว่าแล้วทำไมมันกล้าปิด เอ้ยออกจากระยะด่วนออกจากระยะด่วน อู้ตูมเดียวแตกเลย ไปละจ้าพี่เล่นแค่นั้นแหละหนูหนู หายวับไปกับตา โมร้อนเขาโมโมใช้อันตีนะ โมโมลูกใช้อันตีแล้ว1 2 3 4 5
力を見るがいい。
เดี๋ยวเจอพลังขึ้นเต่าแบบสถานฟ้าสถานโลกัน พังปังปีนาศ เฮ้ยมันหนีเร็วแท้วะน่าจะไปพุ่มไม่พุ่มนี้ก็พุ่มนี้นะเราเดินพลาดเอง
お仕置きよ。
ฮิว
わざわざ来てあげたの。
ไม่
感謝しなさい。
ชิ
神の力に不満があるという。
เนี่ยเราห่วงกันตีอะลูก
そうです。
แปะ แปะ โอ้โอ้คาราสุมา รุนแรงแบบสะบึ้มสะบั้ม
敵の石像を破壊した。
อื้อหื อ
お仕置きよ。
เออเออ
我にこの輝き。
ออกก่อนออกไม่ได้หรือไงเนี่ยฮะ
敵式神討ち取ったり。仲間がやられました。仲間がやられました。
โอเคคาทาชิลูกเออสวย
敵式神討ち取ったり。敵の石像を破壊した。
お仕置きよ。
一騎当選。
<laughs> จะไปเก็บเขาโดนเขาเก็บ
強力な援軍が
สไลด์3ตีป้อมสวยครับอ้าวโอ้โหโหดจัดถึงขั้นเลือกยอมแพ้ไม่ได้ตึงตั้งแต่กำเนิดแต่พ่อสอนให้เปิดแต่เด็กหยอกนะพ่อผมไม่ได้บอกนะ
敵の石像を破壊した。
แน่นอน MVP อะ
我が追いつき
โคตรงาม 16.7 สวยงามตามท้องเรื่อง ก็สกอร์อย่างที่เห็นนะครับผมเป็นหนึ่งตัวที่แรงมากๆเลยนะฮะ เดี๋ยวเราไปฟังสรุปในตัวของ oitsuki กันเลยนะครับผม โอเคครับ เป็นไงบ้างครับสำหรับตัวละครอย่าง oitsuki สำหรับผมผมว่าก็เป็นหนึ่งตัวนะที่ระยะ skill ค่อนข้างที่จะขี้โกงมากๆเลย โดยในส่วนตัว damage ส่วนตัวของตัวนี้ผมว่าไม่ได้ขี้เหร่เลยนะครับผมยิ่งถ้าแบบในรูปเกมเนี้ยผมเล่นเกมนำด้วย ถึงจะมีกาวๆไปอยู่2ตัวก็ <laughs> เล่นอะไรวะ เดิมทีแล้วอ่ะ mage เกมเนี้ยมันค่อนข้างจะขี้โกงอยู่แล้วไง และยิ่งถ้าแบบทำให้เกมนำได้เงี้ยก็ถือว่าเป็นนรกสำหรับอีกฝ่ายไปแล้วกัน <laughs> สำหรับผมผมว่าก็เป็นหนึ่งตัวที่เล่นง่ายอยู่นะถ้า combo เป็นแล้วก็ดูจังหวะระยะของตัวเราเป็นอย่างเงี้ยถือว่าเป็นหนึ่งตัวที่เล่นง่ายอยู่สำหรับผมผมก็จะมีประมาณนี้นะโอเคครับเป็นไงบ้างครับสำหรับคลิปนี้คิดเห็นกันอย่างไรคอมเมนต์พูดคุยเพิ่มเติมกันได้เลยครับถ้าใครชอบคลิปนี้ผมรบกวนกดไลค์และ Subscribe ให้หน่อยนะครับหนึ่งคลิกของทุกคนคือกำลังใจอันมหาศาลของผมเลยนะฮะขอบคุณทุกคนที่กดให้นะครับ thank you ครับคลิปหน้าจะเป็นอะไรต่อไปนั้นติดตามรับชมได้เลยครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายฮะ
เจอกันในเกมต่อไป